แตนสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่PEACHWINK ติ่ง React ค่ะ หลังจากที่ห่างหายช่วง React ไปสักพักหนึ่งเพราะว่ามันไม่มี comeback เลยนะคะ ก็เลยแบบเออไม่มีอะไรเราก็แบบเออไม่ได้อัดเพราะว่าแบบเอาเวลาไปนอนนะคะ เราก็มีมาเริ่มมาแล้วอ่ะสิ้นเดือนมันแบบ หลังวันที่ยี่ยี่สิบนี่มันแบบมันเริ่มมาแล้ว มันเริ่มมาแล้วมีได้พัก สองสามวันนะคะ วันนี้นะคะเป็นโปรเจกต์ Universe นะคะ ซึ่งลงวันที่ ยี่สิบสี่ เนาะแต่เราเอามารวมอัดวันนี้เลยทีเดียว สอง คลิปมันจะได้แบบไอ้นั่นด้วยแล้วคือ วิดีโออ่ะเราต้องไปเอาออกมาจาก Universe นะ มันก็เลยแบบ ต้องแบบไอ้นั้นไอ้นั้นเวลาหน่อยก็คือมีคนเอาคือแบบ เข้าใจแหละว่าอยากดึงคนให้แบบเข้าไปในแอปนะ แต่ว่าแบบ โอ้ยแอป ถ้าแอปถ้าแอปมึงโอเคกูก็ไม่ว่านะเว้ยแต่แบบ เกินไปแอปอะอืดแบบอืดแบบอืดเลยอะฉันเข้าไปแบบ คือแบบ เฮ้ยเมมฉันก็ไม่ได้เยอะอะไรประมาณนั้น แล้วแบบเฮ้ยเอาดี โอเค ถ้างั้นนะคะเราไปดูเพลง Give me ไม่น่าจะ G E M I Given ไม่รู้ของ เอ บี ซิก ที่เป็นโปรเจกต์ Universe นะคะ ไปกันเลยค่ะ Let's go Universe Music คือใน YouTube จะลงเป็นแบบ Preview เว้ย โอเค Universe เขาก็จะเป็นแนวของเขาเลยเนาะ คือช่วงนี้มันแบบร้อนมากๆ คือมันเข้าหน้าฝนแล้วแหละ แต่ว่ามันร้อนอ่ะ คนลาออกจากอุ้ย โอ้ ใครว่าคุณรู้เชื่อ นายฮวี พี่อุงนั่นอีกคนนึง เฮ้ยใครวะ เฮ้ยขอโทษลืมชื่อ อันนี้พี่อุง มึงรูปที่เขาถ่ายคือแบบโอ้ my god ซิกแพคนั่นมาก เฮ้ยลืมชื่อคนเดียวอ่ะ ขนาดแบบ เฮ้ยฉันดูบ่อยมากแต่ทำไมฉันลืมชื่อ หูจีน อุง จุง ดุง ดงฮยอนเหรอคือหรือใคร คือตอนนี้ชื่อมันเข้ามาในหัวเยอะมาก โอ้ยอูจินหล่อมาก อูจินหล่อมาก โอ้โอเค โอ้ย มึงในเนี้ยมันดูแบบใสๆนะแม่จะดูแบบแต่พอไปดูไปเราเห็นภาพที่ถ่ายโฆษณาก่อนมันแบบโอ้ my god แม่ ดงฮยอนเหรอวะ เฮ้ย อุ้งกับดงฮยอนเหรอ ใครวะดงฮยอนป่ะ โอ้ยทำไมฉันลืมอ่ะ หลอกหมดเลยอ่ะ ดาวีก็คือเป็นตะเล็กของดิฉัน เออเข้าใจนะเว้ยว่าแบบเออห่วงห่วงห่วงแดฮาวีแต่แบบไม่ชิดเกินแม่ดูดิเห็นไหม แดฮาวีกูใส่ปิดทั้งตัวเหลือเหลือแค่ประมาณนี้เอง อูจินแหวกอย่างนี้เลยจ้า อืม สวยมากลูกดิฉัน ดงฮยอนแหละมั้ง เออทุกคนมีเหมือนเป็นรอยสักเหรอ รอยสักเรืองแสง อ่าขับขับรถออกนอกนั้นเลย ฉันนึกถึงอะไรวะ Secret Story of the Swan ขี่รถออกข้างนอก อุ้ยแต่สวยมากเลยทำทำ เอ็ม วี สวยนะ ทำ เอ็ม วี สวย อูจีนคือแหวกอกเยอะมากดูดิ คอวีแบบลึกมาก คอวีคอวีลึกมากอ่ะ โอ้ย มันดีมากเลยอ่ะ แต่แบบ เฮ้ยทำไมฉันลืมชื่อ อีกหนึ่ง member ไม่ได้ปะ นางชื่อดงฮยอนหรือเปล่าอ่ะแป๊บนึงนะ เอ บี ซิก Give me ชื่อดงฮยอนวะ โอเคถูกแล้วดงฮยอน ก็คือตอนแรกคือเขาจะบานี่จะจำเป็นแบบไอ้นั้นเว้ย พอนึกถึงพี่อุงใช่ป่ะตอนนั้นคือจำแบบพี่อุง คู่ พี่อุงกับดงฮยอน คือคือคือตอนที่ member เหลือเหลือสี่เนาะเราก็จำเป็นคู่เลยอูพี่อุงกับดงฮยอน อูจินกับไดฮาวีเอออูจินกับไดฮาวีเราจำได้อยู่แล้วแต่พี่อุงกับดงฮยอนเนี่ยเราเพิ่งมาจำที่หลัง ซึ่ง main ก่อนหน้านั้นเราก็คือ พี่ยองมินเออแต่ว่าแบบ นั่นแหละ หลายคนที่เป็น เอ บี New คงจะรู้กันว่า เออมีพี่เขามีเหตุผลอะไรที่ออกไปนะแล้วคือแบบเฮ้ยด้วยความที่เราเป็นคนที่ keep วงอะ keep วงเรา keep แบบเรา keep วงห้าเราไม่ได้ keep คือเราไม่ได้ keep นะนะคือมันมีมาแต่แรกเท่ามันมีมาตั้งแต่เดบิวต์เท่านี้ เราก็ keep เท่านี้เลยถึงใครลดไปฉันก็ยัง keep เขาอยู่นะแต่ไม่รู้ใครจะจะ keep ไหมแต่ฉัน keep ฉันบอกเลยว่าฉัน keep ฉัน เอ บี ซิก ต้องมีห้าคนเท่านั้น แต่เสียดายแม่ก็ยอมรับการตัดสินใจพี่เขาแหละ นะ พูดเจ้าจะร้องไห้แม่จริงๆมาพูดถึงเรื่อง เอ็ม วี กันบ้างดีกว่า เอ็ม วี รู้สึกว่าเลิศมาก ก็คือ Universe ไม่ทำให้ผิดหวังแต่ดิฉันผิดหวังเรื่องทำไมมึงไม่เอา เอ็ม วี มาลงใน YouTube YouTube นี่คือแบบ เอิ่ม ไม่ลงหรอ เอาดี คือลงลง teaser ลง preview แต่ไม่ลง เอ็ม วี เต็ม อืมเข้าใจแหละว่าอยากดึงคนเข้าไปในแอปแต่ถ้าแอปดีกว่านี้ คนจะดึงเข้าเยอะมากแต่ว่า แอปก็แบบอืม ถ้าใครเคยใช้จะรู้กันนะแต่ตอนนี้เห็นว่าเพิ่งเข้าไปในแอปล่าสุดคือแบบเฮ้ยมีแบบวงมาเพิ่มแบบจากที่เคยพูดไว้อะเยอะมากเป็นวงแบบ เจนสี่หมดเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดเป็นเจนที่สี่หมดเลยสำหรับ ที่เข้ามาใหม่เป็นเจนใหม่เลยเจนรุ่นน้องเริ่มเข้ามาคือแบบ โอ้ my god เยอะมากเอาดี นะคะสำหรับช่องทางการติดตามของ เอ บี ซิก นะคะเราก็จะใส่ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง PEACHWINK ด้วยนะคะและก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ React หน้าค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันค่ะ
너의 목소리 I'm your Gemini, You are my Mercury. 너에게 달려가는 내 숨소리. I'm your Gemini, You are my Mercury.